ต่อแคมป์ อุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ วัดกระแสไฟ
จากสตาร์ทเครื่องเจนทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อโหลดนะกระแสกระแสเป็น ศูนย์แอมป์อยู่นะครับ
นี่นะครับ มาดูคอมที่ตู้แช่นะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับว่ากำลังทำงานนะครับ ตั้งไว้ที่ สิบแปด องศา แช่ ตู้แช่นะครับ ก็คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ มีเสียงพัดลมนะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับกำลังลดลงนะครับ จาก สามสิบสอง ครับเหลือ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ กระแสขึ้นไป สิบสามจุดสอง แอมป์
จากการทดสอบนะครับตัว อุปกรณ์เสริมนะครับวัดกระแสไฟในการทำงานของตัว ตู้ทำความเย็นนะครับของเครื่องปั่นไฟนะครับนะครับเราทดสอบติดตั้งนะครับทะเบียน เจ็ดหนึ่งศูนย์หกสองเจ็ด นะครับทีนี้วิธีการดูนะครับกดไปที่เมนูนะครับแล้วก็เลือกคำว่ารายงานนะครับ เลือกคำว่าเชื้อเพลิงนะครับ เลือกคำว่ากราฟน้ำมันคงเหลือในถังนะครับอันนี้เรายืมกราฟนี้มาใช้แทนเรื่องของการวัดกระแสก่อนนะครับเลือกรถที่ต้องการนะครับศูนย์หกสองเจ็ดนะครับแล้วก็เลือก อุปกรณ์ทดสอบนะครับเลือกวันที่นะครับ อันนี้ครับก็คือว่าวันที่เจ็ดนะครับวันที่แปดนะครับรถมีการวิ่งแล้วก็เปิดตู้เครื่องทำความเย็นค่อนข้างนานนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในช่วงเวลานะครับก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับ จนถึงวันบ่ายโมงสี่สิบนะครับรถมีการสตาร์ทรถนะครับเครื่องยนต์ทำงานนะครับแล้วก็มีการปั่นหรือว่าจ่ายกระแสไฟให้กับ ตู้เย็นนะครับตู้ห้องเย็นนะครับแล้วก็ในวันเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็มีการ ช่วงเวลาประมาณบ่าย สี่โมงขอโทษครับบ่ายห้าบ่ายสามโมงนะครับจนถึงนะครับ อ่าเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ นะ ครับจนถึงเวลาช่วงเวลาวันที่สิบเอ่อวันที่แปดเลยนะครับเวลาเที่ยงนะครับรถมีการหยุดการ ปั่นเครื่องทำความเย็นนะครับนี้เราก็เห็นเลยว่าเวลาที่รถนะครับมีการ จ่ายไฟนะครับกระแสมีการวิ่งนะครับเพื่อไปจ่ายไฟตู้หรือว่าห้องเย็นนะครับก็คือกราฟก็จะขึ้นมาเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ในช่วงสีแดงจะเป็นช่วงที่บอกว่ารถนะครับมีการจอดเฉยๆนะครับแต่ก็มีการจ่ายไฟให้กับเครื่องทำความเย็นด้วยนะครับ